ใกล้ฮอดแม่แจ่มแล้ว วานบ่มีทางคดทางงอทางขึ้นเขาพี่น้องมีคือกันไว้เส้นนี่ มีคือกันเนาะไปแม่แจ่ม ขึ้นสั้นคือกันเว้ย เพียงแต่ว่าถนนมันกว้างพี่น้อง
อ๋อ ก่อน
ถนนมันกว้างมันก็เลย รถบรรทุกได้แล่นได้ว่าซะมันแล้ว ที่หอดไล่ทางพุ่นน่ะ โอ้โห
ชอบดอกอันนี้ชอบเนี่ยดอกแดงๆ โอ้ย <coughs> แกยังน้อยเนาะ
เห็น
เอา แดงบ่ล่ะ หลับตาแค่นั้น
มันบ่ ตีไฟให้เลย ตีไล่อยู่
นั่นนี่
รถบรรทุก
โอ้บางหันก็หลับตาเนาะมันก็เลยบอกบ่ได้ไปว่าเขาน่ะเขาเลยตี หลับตาอยู่
เหลียวเห็นมันนั่งสูงรถพวกนี่ เห็นเบิดล่ะพูดน่ะ เห็นเฮาโพหลายเที่ยซึ่งมันจึงตีซั่น รถบรรทุกมันนั่งอยู่เทิงหัวเฮาพุ่นเนาะ เห็นไกล โอ้ มาฮอดหม้องนี้เป็นหูบ่ดีปานใดทาง อยากสุดแน่นิดหน่อย มันขึ้น ถ้าป้ายแดงก็แล่นหันอยู่พี่น้อง หัวไหนวะ เปิดโย รูด ตลาดนัด เป็นยังไงโดมยัง
โอ้ยเต้นเต้นเต้น
เขาเบิ่นเต้นเกินโดมมันเต้น โดมที่พัก นี่ยังนี่ คุณย่า คอฟฟี่ โอ้ยยังเป็นบ้ายังเป็นบ้านอนตก บ้านอนเป็นสัตว์
เอาแสงเลย มีทางหลวงนะ
บ้านอนลุกขึ้นมาซะละวามบ่เดี๋ยว กิ่งเคาะเคาะ
ทางหลวงนะ มีทางหลวงนะ เออจริงไม่เอง
เข้าไปได้เข้าไปได้ รถเก๋งนำร่อง เนี่ย โอ้ย ในแลนนำทางน่ะ จอบแต่งแต่
เอา รถเก๋งคันนั้นตัวนี้
ท่านไหน
แม่นบ่วะ คือคันของฝรั่งเที่ยวอยู่หั่น
เตี้ย
มันแม่นบ่ซั่นล่ะ
เนี่ยแล้ว แต่มันแลนนำทางมัน
ฝรั่งกับเมียคนไทยฝรั่งเด็กน้อยๆอยู่ อ๋อเหลี่ยมม่องเลยล่ะ
ว่าเฮาไล่บี้มัน แต่เฮาแซงมันแล่นนำเฮาได้บาดเนี่ย
บ่ได้ว่าเขาแล่นใส่
แล่นไล่ด่าเข้าเหรอ
ผมมาทั้งคนก็แล่นเลยแต่ป้าบ่คงเว้ย ต้นเตี้ยๆตัวนั้น
เออหาพันธุ์ไปปลูก
กับเผือกตัวนั้น
ฮะ
กับเผือก
หาพันธุ์ต้นนี้เตี้ยงสิไปปลูก
นี่ที่ดินปลูกคือเพิ่น
อ๋อ2-3ต้นปลูกกินน่ะ
เออ ที่เจ้าของบ่เหมาะ
มันแขะมันใส่ยางรถยนต์ตั้งไว้
มันอันนั้นมันหอมมันหอม
โอ้ยภูเขาไหม มันเป็นจังไดนี่ โคตรแต่พี่น้อง บ่อยากพากเลยนะบรรยากาศวิว สุดยอด <coughs> เอา บ่มีคำสิอธิบายเลยล่ะ ภาพมันอธิบายเป็นหยังผักเอียงนี่ ไก่เฮานี่ผักกาดขาว ปัดโธ่ อีหยังนี่ดอกขาวๆนี่คืออีหยังนี่
ดอกไม้
หญ้าติ
ดอกไม้
ที่ว่าหญ้า เฮ้ยดอกไม้ใส่ดอกหญ้าเขา
อ๋อดอกไม้ดอกขาวๆเขาตัดทำให้เรา
โอ้ท่านได้ปลูกหญ้าเด้อนี่ นี่ข้างทางนี่
เพียงว่าปลูก ค่อยๆนะโอ้ยเนาะ นี่จุกของบ่เคยมาจักเที่ย โค้งอันตรายชะลอความเร็วมีโค้งอีกนะข้างหน้า งอบักคัก
โอ้นี่ง้อแท้อยู่พี่น้องเอ้ย ง้อครับจนง้อกลับเหยียบขึ้นทางเก่า ขึ้นทางเก่าพุ่นล่ะไปง้ออวยมาทางพี่อีก
ดีนะบ่มีรถสวนมา
โอ้ยบ่มีดอกแถวนี้ มีกับถนนกว้างมันเป็นหยัง ไปทางไปทางมันไปแล้ว
ค่ะ ของบ่คือ อ่า ทางไปอัน สิไป ประเทศพม่า นั่น รถบรรทุกป๊าดโถ่ เดี๋ยวสิไปคอยง้อหน้าง้อหลังอยู่หั้น
ถนนมันกว้างมันไปได้เหรอเดี๋ยวนี้มันทุก กว้างเทะเลไปได้เบิด
คันมีรถสวนมาลงมาแบบบ่รู้เรื่อง รถมันสิไปคอยรถมัน เบาๆธรรมดาเด้อ
ห้วยแม่ขาน มันสิเบิดหมองง้อแล้วว่าท่านเบิดหมองง้อตัวนี้ ขึ้นเขาอีกเสย
ขึ้นแบบงอๆนะ
ใครอยู่คอยไต่ขึ้นไป
รถพ่วงมันใจออกคักว่ะ
ใจเย็นเนาะ ใจบ่เย็นบ่ได้หรอก ยิ่งแล้วรถหนัก อันนี้คือเส้น <coughs> แม่แจ่มนะครับแม่แจ่ม เส้นฮอด ไปแม่แจ่มหรือเส้น บ่อพลอยเตี่ยสวนบ่อพลอยตะเนาะ ไปแม่แจ่ม นะครับ1088ไม่ใช่ละเส้นนะ
โรงเรียนบ้านโม่งหลวง
ฮะ
โรงเรียนบ้านโม่งหลวง
มันโมง
แม่น
แจ่ม19กิโล19กิโล20นาที
อ๋อทางไหน ใส่กับพ่อเป็นกันบ่
บ่ได้ขึ้นเขาได้นี่ มันจังไดอยู่ทั้งไหล่เขาทั้งสันเขา
บ่ได้ขึ้นมาเป็นจั่งซี้
อยู่ทั้งสันเขาหน่อยๆ
สิไปไส
ขึ้นอยู่ล่ะทั้งสันเขาอีเลีย
ขึ้นไปจะไป 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ ลงมานี่เฮ็ดเกิดอยู่ติวะ
นี่แหละป้าเห็ด บ่ได้มาเส้นนี้มื้อ คนละเส้น
โอ้ย
แต่ปลาเจ็บเห็ดแถวนี้พ่อเขาเจ้าเอาไปขายหลายล่ะแม่แจ่ม
อันนี้ คนเจ้าล้อมไว้งัวบ่อยู่เทิงหั้น เลี้ยงงัวติ ล้อมเป็นคอกเป็นคอกไว้ แม่น
ขนาดต้นไม้ล้มพาดสายไฟก็บ่ตัดออกได้เลยจักจั่งใด โอ้ยเงิดอยู่ดอก ไทยหมู่นี่
แนวเขาไฟฟ้า ดับมันก็ยากตัด ไปทำสองทีดิ
ก็เป็นผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาคเหนือตรงนี้ไหม สั่งตัดออกเบิดต้นไม้ต้นไหลทั้งหมด
เฮ็ดให้กว่าเขาอีก แต่หัวมันจะเป็นไดวะติ นอนอยู่เซยอยู่พุ่น
ขี่รถเลาะซุมื้อน่ะ หม้องใดมันรกผู้รับเหมาต้องไปตัดติ ตัดออก บ่เนาะปล่อย มันล้มใส่สายไฟแล้ว ไฟไทบ้านเขาดับจึงไปตัดเทื่อหนึ่งบ่แม่นเดะ
บ้าชุมชน
ดับแต่ละเที่ยนี่เดือดร้อนอยู่เด้ไทบ้านไทเมือง
ไป เกินอีกตะพื้ตะพื้อยู่เว้ย
บ่ขึ้นบ่ขึ้นมันแล่นทั้งหลังแล้ว แต่สิลงบาด นั่นเห็นบ่ มันว่ามีแต่สิลงก็ยังว่า โอ้ปานรู้จักเด้ขนาดป้ายบ่มีบอกเด้นี่ ลงเขาปกติมีป้ายบอกนะ อันนี้บ่มีบอก ตำหนิ ทางหลวงแถวนี้อีกแล้ว โอ้ ดีได้
ห้องน้ำ ปล่อยเนี่ย อันนี้ของห้องให้มาก ป๊าดโอ้ยตั้งตรงหัวโลดๆลูกก็เปิดเสื้อนี่ไหม ทำหัวไว้จังซี่
งัวงัวปล่อยงัวข้ามถนนมา
ป๊า ดสั้นจริงๆเลยในหัน
งัวสั้นมันก็ย่างกินได้
แม่นๆๆพุ่นๆเอาออกลากอยู่
หากินได้
โอ้ ออกจากรถ
มันลึงแล้วงัว
ทางลาดชัน ทางลาดชันนะ เปิด
สั้นบ่เท่าใดแต่มันงอเนี่ย
อืม
เอานี่ มีโอกาสขยายได้อีกทางแถวนี้ เพราะมันเป็นขี้ดิน ด้านนี้แล้วเบรกกู
ปล่อยมันเบรกดูนั่นล่ะ ปล่อย เอาคือจั่งเป็นดินซุ่มๆติคือจั่งใด เนี่ย ทางลาดชันก็ยังว่า โอ้
อ่ะลงเขาไก่ฮอดแม่แจ่มนะพี่น้อง
เขียนชุมชนความเร็ว
สำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ